大家好 สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ นี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว เราจะข้ามปีใหม่นี้ไปด้วยกันใช่ไหมคะอ่าดังนั้นนะคะวันนี้นะคะ เราซื้อนะคะอ่าอยากจะมาอวยพรให้กับทุกคนนะคะสำหรับปีใหม่นี้ที่จะมาถึงแล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คืออยากจะอวยพรนะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ เราจะต้องรักษาตัวของเราเองให้แข็งแรงค่ะอ่าถ้าเราต้องการอวยพรนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ในภาษาจีนกลางนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า身体健康身体健康อ่าขอให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะคะค่ะ และสำหรับผู้ที่ทำงานอ่าการทำงานในปีนี้มันยากลำบากเหลือเกินใช่ไหมคะอ่าต้องโดนผลกระทบกันเยอะแยะเลย ขอให้ปีหน้าค่ะ การงานราบรื่นค่ะอ่าถ้าเราต้องการอวยพรแบบนี้นะคะ ให้เราพูดว่า工作顺利工作顺利อ่า顺利ก็แปลว่าราบรื่นนั่นเองนะคะ ขอให้การงานปีหน้าราบรื่นค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ ถ้าเราต้องการให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่มีเงินทองไหลมาเทมาอ่าไหลมาเยอะๆเลยนะคะอ่าอยากได้เงินได้ทองไหลมาเทมาค่ะ ในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราอวยพรว่า财源广进财源广进อ่าค่ะ และในปีหน้านี้นะคะ ขอให้ก้าวหน้าค่ะอ่าถ้าเราต้องการพูดว่าขอให้ปีใหม่เนี่ยเป็นปีที่เราก้าวไปข้างหน้าเลยนะคะ ให้เราพูดภาษาจีนกลางอวยพรไปนะคะว่า新年进步新年进步อ่า新年ก็คือปีใหม่进步ก็คือแบบพัฒนาก้าวหน้านั่นเองอ่าคือปีใหม่เนี่ยขอให้ก้าวหน้านั่นเองนะคะค่ะ และสำหรับลูกเพจของเราชื่อนะคะ เราชื่ออยากจะอวยพรนะคะ ขอให้ในปีหน้าเนี่ยนอกจากจะก้าวหน้าแล้วนะคะ ขอให้มีทั้งโชค มีทั้งเงินทองเลยนะคะอ่าให้เราพูดนะคะว่า福禄双全福禄双全อ่าคำนี้ก็จะแปลว่ามีทั้งโชค มีทั้งเงินทองเลยนะคะอ่าดังนั้นปีหน้าทุกคนก็จะการงานก้าวหน้านะคะอ่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอ่ามีเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็มีทั้งโชค มีทั้งเงินทองนะคะ เราสู่อวยพรให้กับทุกๆคนแล้วนะคะ อย่าลืมนำประโยคเหล่านี้ไปใช้กันดูนะคะ ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในปีหน้าแล้วนะคะอ่าวันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ